สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง พายางเนาะค่ะเนาะ ห่อนแน่เด้อค่ะเด้อทางออกจากบ้าน Pad Thai นะคะ ทางพุ่นเพิ่นก็สงสัยมาปิ้งย่างเนาะพี่น้องเนาะ ถ่ายให้เบิ่งจักคราวนะคะเพราะว่าได้ยินเสียงเพิ่นหักไม้ดังโปเปะโปเปะนะสงสัยเพิ่นสิมาเช่า บ้าน นกข้างบ้าน Pad Thai นะคะ ปิ้งย่างหรือว่าเฮ็ดเป็นวันเกิดเพิ่นนะคะ Pad Thai ก็บ่จักเนาะพี่น้องเนาะ สั่นแน่เด้อค่ะเด้อเพราะว่า เรามีมือถือหลายนะพี่น้องนะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางรถไฟนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายให้ช้าๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ค่ะ นี่ทางก็จะโล่งลงไปเลยนะคะ พูนทางพุ่นก็เป็นฟาร์มนะคะเดี๋ยว Pad Thai พาพี่น้อง ย่างจะข้าวนะ ซ้ำเพิ่นบ่ฮ้อนแห้งนะคะ เดี๋ยว Pad Thai จะไปย่างนำแม่น้ำพี่น้องบ่มักย่างเทิงภูเขาบันไดนะคะ เพราะว่าเพิ่นจะฮ้อนเนาะค่ะเนาะ Pad Thai เลยบ่ค่อยมักปานใดนะคะ บัดนี้ก็สิย่างลงภูเขาเด้บัดนี้ เสียงก็สิเซาแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าปอด Pad Thai เฮ็ดงานยังบ่ทันได้ดีเวลาออกกำลังกายเสียมันจะดังฮิตฮัดฮิตฮัดอยู่เด้อค่ะ อ่ะเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งกันเนาะค่ะเนาะ เนี่ยพี่น้องคะ เวลาออกมาจักหน่อยนะคะ ก็จะเป็นฟาร์มนะคะ ทางพูนพี่น้องคะก็จะมีบ้านนะคะ ก็จะเป็นฟาร์มม้าเนาะพี่น้องเนาะนี่แหละค่ะ ย่างออกจากบ้าน Pad Thai น้อยเดียวนะคะก็จะเห็นมุมงามๆจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องคะ เฮ็ดให้เฮาสดชื่นนะคะเฮ็ดให้เฮามี แฮงย่างนะคะ นี่ค่ะ ตรงต้นไม้ตรงนี้ล่ะตรงซื่อหน้า Pad Thai นี่ล่ะ มันจะเป็นบ้านฟาร์มนะคะมีบ้านม้าบ้าน ไก่นะคะเพิ่นเลี้ยงไก่ อันขายไข่นำพี่น้องค่ะ พูนพี่น้องค่ะอยู่ทางพุ่นล่ะค่ะ เห็นบ่ลิบๆพุ่นน่ะค่ะบ้านเอารถไฟมานะคะ ฮ้อนแน่จ้ะพี่น้อง Pad Thai ฟ้าวย่างนะคะเนี่ยค่ะวิวมันจะงามนะคะ ตรงช่วงนี้นะพี่น้องเนาะ Pad Thai จะมานั่งอยู่ประจำแต่อันมื้อนี้ Pad Thai จะต้อง อยู่ใต้ร่มไม้เด้อค่ะเด้อฮ้อนแฮงนะคะ แต่ Pad Thai สิย่างพูดละค่ะตรงอันต้นไม้หลายๆนะคะเพิ่นจะเป็นคลองน้ำเนาะค่ะเนาะ บ่ไกลนะคะเดี๋ยว Pad Thai สิพาย่างเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้องกะย่างออกกำลังกายไปหาแม่น้ำนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ก็จะออกร้อนแหน่จักหน่อยนะคะออกอากาศอ้าวๆแหน่จักหน่อยคันอยู่เทิงภูเขาเนาะค่ะเนาะ คันเฮาไปอยู่ใกล้แม่น้ำมันก็เย็นสบายนะคะ Pad Thai ก็จะขอย่างออกกำลังกายจัก2 ชั่วโมงพี่น้องค่ะแล้วก็จะโค้งกลับบ้านนะคะมื้อนี้บ่ไปไกลเด้อค่ะย่างเอาเนาะค่ะเนาะ บ่ได้มีหยังจั่งซี้ล่ะพี่น้องคะ Pad Thai จะไลฟ์บ่ได้นะคะ เพราะอันเฮาเว้าไปจักหน่อยมันก็จะไอนะคะ จะเป็นคันๆคอนะคะ จะไอพู้นรถไฟมีแต่หัวมาอีกแล้ว <laughs> เพิ่นจะคันคอแล้วก็เป็นอันนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆมาอันเดี๋ยว Pad Thai ก็ข้ามไลฟ์แล้วก็โทรศัพท์ Pad Thai ก็จะรวนแหน่จักหน่อยนะคะ Pad Thai ก็เลยขออนุญาตเฮ็ดพรีเมียร์ให้พี่ให้น้องเบิ่งไปก่อนนะคะ รอให้เซา I love you ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยว Pad Thai ก็จะอันไลฟ์คือเก่านะคะ Pad Thai ก็เข้าใจอยู่ค่ะ ก็จะได้แต่ละเหรียญนะคะ มันก็แสนลำบากคันเฮาไลฟ์นำแล้วก็มีคลิปพรีเมียร์นำแล้วก็อันมีคลิปนำนะคะ คลิป short นำจั่งซี้นะคะ ก็ได้เร็วนะคะ Pad Thai เข้าใจอยู่นะคะ เพราะว่าคลิปบ่ดังบ่ปังเนาะพี่น้องเนาะมีคนเบิ่งให้แค่50-60คน ก็ต้องเข้าใจกันอยู่แล้วล่ะพี่น้องคะคันเฮาเฮ็ดหลายๆอย่างลางเทื่ออันนี้เพิ่นบ่มาลางเทื่อเฮาไลฟ์สดเพื่อนๆมาหานะคะ ทักทายเว้านัวหัวม่วนกันเนาะพี่น้องเนาะแซวกันแหน่หยอกกันแหน่เป็นเรื่องธรรมดาเนาะพี่น้องเนาะมีความสุขนะคะ Pad Thai ก็มีความสุขตรงจุดนั้นแต่บัดนี้ มันมักไอนะพี่น้องคะไอแล้วลางเทื่อเฮาสิต้องแล่นเข้าไปอันเข้าห้องน้ำจั่งซี้นะพี่น้องมันบ่ดีนะคะ Pad Thai ก็เลยบ่อยากจะไลฟ์นะคะ พักหลังๆนะคะ Pad Thai จะปิดเสียงแล้วก็คุยนั่นคุยนี่นำนะคะ มันมีอัน หลายอย่างแล้วก็ Pad Thai ก็ต้องจอดไอนำนะคะต้องย่างหนีออกจากกล้องอิหยังซี้มันบ่ดีค่ะ ให้เพิ่นหายเพิ่นก็จะเป็นสักพักหนึ่งนะคะ ช่วงนี้อากาศเพิ่นกำลังอันแปรปรวนปั่นป่วนร้อนก็ร้อนแรงนะคะบัดพอเวลาอันยามเช้าก็อากาศเย็นนะคะ พอยามเย็นมากก็อากาศเริ่มหนาวขึ้นนะคะ ตอนกลางวันก็ร้อนจั่งซี้นะคะ แต่คันมื้อใดนะพี่น้องนะฝนตก2-3มื้อเนี่ยก็คือเย็นเยือกเลยนะคะ เย็นแบบชุ่มฉ่ำไปเลยนะคะ Pad Thai จะย่างลงไปแม่น้ำเด้อเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกนะคะ พู้นล่ะพี่น้องฟาร์มทางล่างพู้นนะคะ จะมีคลองน้ำนะคะ Pad Thai สิย่างตากแดดมาสักพักนึงนะพี่น้องนะก็จะลอดไต่ทางรถไฟนะคะ ก็จะเป็น ป่าหนองเชอรี่เนาะพี่น้องที่เคย Pad Thai เคยมาถ่ายให้พี่ให้น้องนะแต่อันเชอรี่หม้องนี้เพิ่นบ่ได้กางมุ้งให้นะคะเพิ่นก็จะเป็น ไปเฮ็ดน้ำเนาะพี่น้องเนาะ น้ำผลไม้นะคะน้ำเชื่อหนองเชอรี่นะคะ นี่ก็เป็นป่าข้าวโพดนะคะ ยาวจนถึงอัน พู้นละค่ะ ข้างหลังบ้าน Pad Thai นะคะตรงนี้ เนี่ยพี่น้องเพิ่นสิย่างสั้นนะคะเวลาอันย่างลงก็จะม่วน <laughs> แต่ก็จะอันรองเท้าข้างหน้าเพิ่นก็จะสึกหรอจักหน่อยนะคะเนาะเพราะว่าเราต้องกดไว้เด้พี่น้อง กดขาไว้เพิ่นลง นะคะ ลง โนนแห้งนะคะนี่ถือว่าเป็นช่วงที่สองแล้วนะคะเพราะว่า Pad Thai ย่างลงมาหนึ่งหันก็สั้นแห้งนะคะ แล้วก็ แดดนำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็รู้สึกว่ามื้อนี้ก็ถือว่าอากาศบ่ร้อนอบอ้าวเด้ลงมาชั้นสองแล้วนี่นะคะ ลงมาโน่นชั้นสองแล้วเนาะ เพราะว่าไอน้ำอยู่คลองน้ำนะพี่น้องมาเนาะค่ะเนาะ รู้สึกว่าจะเย็นสบายบางเนินอยู่เทิงๆบางเนินรู้สึกว่าร้อนๆอบอ้าวนะนี่ก็บักถั่วเพิ่นได้เก็บขายแล้วเด้อค่ะนี่ บักถั่วนะคะบักถั่วฝรั่งเด้อพี่น้องเด้อ บักถั่วฝรั่ง แต่ลางคนเพิ่นก็คนไทยเพิ่นลางคนเพิ่นก็ตำกินนะคะ Pad Thai บ่เอา Pad Thai ไปซื้อร้านแขกเนาะพี่น้องบักถั่วเพิ่นสิคล้ายๆกับของไทยเฮาอยู่นะคะแต่อันสีเพิ่นจะออก นวลๆแหน่จักหน่อยออก คล้ายๆบักถั่วอัน ถั่วฝักยาวบ้านเฮาแก่นะคะแต่อันของเพิ่นบ่ได้แก่นะคะของเพิ่นยังอ่อนอยู่แต่เพิ่นเป็นสีนั่นจั่งซี้ก็ตำแซ่บคือเก่าน่ะพี่น้องค่ะ แต่อันนี้เพิ่นจะออกขิวจักหน่อยต้องเอาไปแกง เขาเอิ้นอิหยังแกงคะแนงแกงหยังจั่งซี้นะได้อยู่ค่ะแกงแดงใส่จั่งซี้นะ ได้อยู่นะคะ เสียงนกนะพี่น้อง นี่เขาก็สิบินไปกินน้ำนะเนี่ยค่ะบักถั่ว บักถั่ว ข้าวโพดนะคะพูนตรงที่ Pad Thai ย่างลงมาวันหนึ่งหันนะคะ เป็นธรรมชาติพี่น้องนะคะเฮ็ดให้ Pad Thai มีความสุขแต่หน้าหนาวก็จะทนแหน่จักหน่อยนะคะ แต่อัน Pad Thai ใส่ สองสามชั้นนะ <laughs> Pad Thai สิบ่เฮ็ดให้เจ้าของรู้สึกว่าหนาวนะคะเวลาเราอันรู้สึกว่าหนาวเราเป็นคนที่ว่า คลอดลูกเองนะคะแล้วก็ผ่าตัดนำนะคะ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เนาะพี่น้องโอ้ยคุณนายกากๆเสียงดังแต่นี่นะคะเพิ่นเป็นหยังวะเนี่ยเพิ่นเล่นกันนะคะมื้อนี้ สั่นแหน่ก็อย่าว่า Pad Thai เด้อค่ะเด้อ พุ่นน่ะเพิ่นเล่นลมบ่พี่น้องคะเห็นนำ Pad Thai บ่บูนี่คุณนายกากๆนะคะปลายยอดไม้นี่ค่ะ บินเป็นฝูงเป็นร้อยตัวนะคะ Pad Thai อัน บังห่มแหน่จักหน่อยพี่น้องมันร้อน เอาเดี๋ยวจะไปถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งอีกนะคะ สงสัยสิขี้ดื้อพี่น้องคะเพิ่นแยกออกมาไว้นี่มีแต่วัยรุ่นนะคะ จ้า งัววัยรุ่นโดนขังพี่น้องค่ะบ่แม่นขังดอกเพิ่นเอามาปล่อยให้กินหญ้าเขียวๆนี่นะคะ เว้านัวหัวม่วนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยลูกแม่ นี่จ้าพี่น้องคะ จะฮอดคลองน้ำแล้วนะคะ ข้าวโพดเพิ่นก็เริ่มแก่แล้วพี่น้องค่ะ เริ่มแก่แล้วนะคะ จะมืดแน่แล้วค่ะเด้อเพราะว่า Pad Thai อยู่ใต้ร่มไม้นะคะ ฟืนก็เยอะแยะเต็มไปหมดนะพี่น้อง หากมีเวลาซื้อผ้าตาตาฝากน้องมั่งเด้อ อย่าให้คอยเก้อ นะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากพามาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน แต่แรดแต่แรดโอนแล้ว Pad Thai ย่างมีอารมณ์เด้อพี่น้องเด้อ ม่วนดีนะคะมักนะคะ มักอยู่ตรงจุดนี้นะคะโบนไว้แต่ Pad Thai จะพายางลง สั่นข้างล่างนะคะเนาะเพราะว่าตรง ไปหนีนะ Pad Thai ก็ย่างดุแล้วนะคะ มันจะห่อนแน่นะพี่น้องนี่จะย่างลงตรงนี้นะคะ จะเดินลงตรงนี้นะคะ นี่เลยค่ะมีบันไดให้เด้อพี่น้องค่ะ บ่ได้ธรรมดาเด้ เดี๋ยว Pad Thai ขออนุญาตย่างลงก่อนนะคะ ทางนั้นก็ไปได้นะคะ <laughs> แต่บ่ไปมื้อนี้นะคะ Pad Thai สิอวยไปทางนี้นะพี่น้องนะ ผลบักโตวีเบอร์นะพี่น้อง กาดจนจะขาดแล้วนะคะนี่ Pad Thai สิไปนี่นะคะ พาพี่น้องย่างตรงนี้ก็ฮ้อนแน่แต่ก็ เจออีหยังเขาเอิ้น ไอน้ำเนาะค่ะเนาะขึ้นมาก็บ่ได้ถือก็ว่าฮ้อนเลยพี่น้อง มีความสุขนะคะ เดี๋ยว Pad Thai ขออนุญาตย่างจะข้าวก่อนนะคะ ไปค่ะ คือทางไปหน้าบ้านเฮาบ่พี่น้อง <laughs> คิดฮอดบ้านเฮาก็ว่าไปเนาะค่ะเนาะบ่เป็นหยังนะคะ เพราะว่า อยู่นี่ก็หลายปีแล้วนะคะก็อยู่ได้แล้วพี่น้องค่ะสบายอยู่ พออยู่ได้นะคะ เพราะว่า Pad Thai เป็นคนที่ว่ากิน อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ปลาร้าสับอีหยังจั่งซี้นะ นะคะคลองน้ำคือเก่านะคะ พี่น้องนี่ สีเขียวเลยนะคะ <laughs> ตาลายก็อย่าว่ากันเด้อค่ะเด้อ Pad Thai ก็บ่มีหยังนะคะ มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ย่างวนแต่อยู่แถวนี้แหละค่ะบ่ไปไกลเด้อเพราะว่า มื้อนี้ใส่ขาย่าง <laughs> ขี้คร้านขับรถบ่อยากปั่นจักรยานก็มีเด้อพี่น้อง บรรยากาศอยากย่างสินะ ย่างเป็นหมู่เป็นเพื่อนกันกับ Pad Thai เนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะย่าง ออกกำลังกายซุมื้อซุเว็นรู้สึกว่าปอดก็ดีขึ้นนะตะกี้ย่างนิดเดียวจะดังฮึดฮัดฮึดฮัดเลยนะคะ จะรู้สึกว่าเมื่อยเร็ว ออกกำลังกายนำแน่นะคะ หน้าหิมะ Pad Thai ก็ย่างเด้อพี่น้องเด้อ Pad Thai ย่างแต่มันจะต้องใช้ไม้ จะบ่ค่อยได้เฮ็ดคลิปนะคะเพราะว่าเราต้องใช้ไม้ค้ำนำ ลางเทื่อเราย่างไปหม้องใดเพิ่น เป็น อิหยังเพิ่นเอิ้นน้ำแข็งนะคะ เราแนมเบิ่งคือจั่งสิบ่เป็นน้ำแข็งนะพี่น้อง แต่เพิ่นเป็นน้ำแข็งมันมื่นเลยเดะ บ่ดี เดี๋ยวจะ มีปัญหา ขาย่างบ่ได้อีกยากอีกนะพี่น้องเนาะบ่ดีบ่ดี นะคะ จะบ่ค่อยได้เฮ็ดนะไทยบ่ ได้หากล้องที่อยู่บนหัวคือลุงมิตรนะคะเนาะ จะดูกันทำไมเนี่ย จะดูกันทำไม มันพากันแล่นอยู่นะพี่น้อง ตัวอีหยังเขาเอิ้น ตัวขี้โก้ขี้เกียจบ้านเฮานะพี่น้องขี้โก้ล่ะมันอยู่ทางนอก คันขี้เกียจมันจะต้องอยู่ฝาผนังบ้านนะพี่น้องเนาะ ลางเทื่อ เพิ่นอันดื้อนะพี่น้องเฮาย่างจั่งซี้ก็ย้านเหยียบเพิ่นนะ แล่นเข้ามาตรงขามับจั่งซี้นะบ่ดีเด้อพี่น้องเด้อ มาทำลายเพิ่นบ่เอาบ่เอา Pad Thai บ่มัก ถึง Pad Thai จะไม่ชอบสัตว์เลื้อยคลานแต่ Pad Thai ก็ไม่ทำร้ายเด้อ <laughs> บ่เฮ็ดหยังเพิ่นนะ จริงๆถนนเส้นนี้ Pad Thai บ่ได้ย่างโดนแล้วเด้พี่น้อง เพราะว่าเพิ่นตัดไม้ กองไว้เต็มแล้วเพิ่นก็จะควงไว้ว่าบ่ให้ผ่านนะคะ เพราะแต่จะเปิด ตั้งแต่ก่อนซัมเมอร์อีกนะคะ ก่อนหน้าร้อนแต่ตอนนี้ก็ ลมว่อยๆแล้วนะคะ ตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเลยพี่น้อง ลมว่อยๆนะ เดือน3เดือน4ลมวีๆกระต่ายหนาวเย็นนะ ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะบอกไปตัวทีบไร แล้วก็ยากกับลิขสิทธิ์เพิ่นนะ <laughs> โอ้ยอยากเว้าแล้วค่ะ <laughs> บ่อยากเว้าเลยค่ะบ่อยากเทศนำค่ะ <laughs> แล้วแต่นะคะความสุขของใครของมัน ของอีฉันก็ต่างหากค่ะย่าง ตรงนี้นะคะ ย่างตรงนี้เนี่ยพี่น้องค่ะ กันเป็นวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยโอ้โห คนลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องนะคะ ม่วนดี เฮาก็มีความสุขเด้อพี่น้องเฮาบ่ได้แล่นลงไปเล่นกับเพิ่นเด้แต่เฮาเห็นเพิ่นมีความสุขเฮาก็สุขนำเพิ่นเด้พี่น้อง <laughs> Pad Thai สิเป็นคนจังซี่นะคะ แต่คันเข้าไปในเมืองนี่อึดอัดโลดนะคะเฝ้าซื้อเฝ้าซื้อ สามี Pad Thai เพิ่นสิเป็นคนมัก ย่างเบิ่งนั่นเบิ่งนี่เด้อพี่น้อง <laughs> เอา วนมาหาของเจ้าของแล้วนะคะ ถามอยู่หันแหละ เธอเอาหยังอีกบ่เธอพ่อหยังเหรอติจังซี่นะแล้วก็สิย่างวน เนี่ยจังซี่พี่น้องเนี่ยค่ะเพิ่นสิเป็นหูของเพิ่นนะ หูบีเบอร์เด้อพี่น้องเด้อนี่ หูบีเบอร์เนี่ยค่ะเพิ่นก็สิขึ้นมาลักเนี่ยเป็นโพงๆลงไปคลองน้ำเนาะ จังซี่ล่ะค่ะหูของเพิ่นสงสัยเพิ่นจะเฮ็ดเป็นถ้ำมั้งท่าน หม้องเพิ่นอยู่นะคะอาจจะเฮ็ดเป็นห้างเพิ่นอยู่ ข้างใต้นี่นะคะเพราะว่าอุดมสมบูรณ์นะพี่น้องมีข้าวโพดให้ลัก <laughs> มีข้าวโพดให้ลักนะคะลักซุมื้อซุเว้นนะคะ เนี่ยเห็นบ่จะว่าเป็นทางนะพี่น้องเพิ่นอันไปกัด ข้าวโพดเพิ่นนะเพิ่นก็ลากลงมาเลยพี่น้องขนาดแก่เราก็ยังลากของเพิ่นนะพี่น้องค่ะนี่ค่ะนี่ เนี่ยค่ะ พูนเป็นทางมานะ <laughs> พูน อยู่ทางเทิงนะคะ Pad Thai เคยถ่ายเห็นนะขี่ขโมยหน่อยนะคะนะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะหูเพิ่น ลงแม่น้ำอ้ายเป็ดสี่ตัวจักสิเห็นบ่เห็นดอกพี่น้องเอ้ย มีความสุขค่ะแค่ส่ำนี้เอง นี่ค่ะ เพิ่นลักขี้ขโมยหน่อย <laughs> ขโมยหน่อยเพิ่นนะคะลักข้าวโพดตัวบีเบอร์นะพี่น้องหางเพิ่นจะแบนๆคือปลาเด้อพี่น้องเด้อแต่สีดำๆโตเพิ่นสิคือจัง หนูนะคะปากกระต่ายแขวแสกๆสองเหลี่ยมคือจังกระต่ายจังซี่นะ อย่างน้อยเดียวก็เศร้าแล้วเด้อย่าว่า Pad Thai เด้อ ตรงนี้สงสัยเพิ่นสิบ่ลักแล้วนะคะเริ่มจะเก่าแน่นะคะ เริ่มตั้งแต่นี่ค่ะนี่ พุ่น พุ่นค่ะพุ่น ลงไปพุ่นเลยนะคะพุ่นเป็นหูเฮ็ดจกโลกไปนะคะ ไปย่างต่อเด้อพี่น้องเด้อ อย่าว่า Pad Thai เด้อ พาเบิ่งไปเรื่อยๆบ่ได้มีหยังดอกค่ะย่างออกกำลังกาย นำแล้วก็ถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องนำซ้ำมันบ่ทันได้หนาว คันหนาวเฮา เป็นหิมะอิหยังแล้วเฮาก็บ่สามารถ เอามือออก ถุงมือได้โดนเนี่ยพี่น้องมันเย็น <laughs> แล้วก็เวลาเฮาสิกดปิดกดเปิดโทรศัพท์จั่งซี้มันก็กดบ่ค่อยได้นะคะแล้วโทรศัพท์เฮาก็ เอาอยู่ทางนอกบ่ได้โดนนะคะเพิ่นก็จะเย็น เดี๋ยวเพิ่นก็จะร่วนๆ พอๆ กันกับทางเมืองไทยเฮาละ ฮ้อนหลายก็ร่วนนะคะ แต่อยู่นี่เพิ่นเย็นหลายเพิ่นร่วนนะคะ อย่าตาลายเด้อ ขอประทานโทษเด้อพี่น้องเด้อ ซอยเบิ่งซอยแยง ซอยเบิ่ง ซอยดู Pad Thai อีกโดนๆ แหน่เด้อค่ะเด้อ ซอยดันซอยยู้แหน่ค่ะ ขอบพระคุณหลายๆ ทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ทุกแชร์นำเด้อพี่น้องเด้อ ทุกกำลังใจมาหลังบ้านหน้าบ้านเด้อพี่น้องค่ะ แล้วก็ทุกเม้นต์นำเด้อพี่น้องเด้อ ทุกไลค์ทุกสติกเกอร์ ทุกคอมเมนต์นะคะ Pad Thai กราบขอบพระคุณหลายๆ เด้อค่ะเด้อ กราบขอบพระคุณสู่ผู้สู่คนนะคะ ทุกกำลังแรงใจมีมาให้หลั่งไหลเด้อพี่น้องเด้อ มาถึงจุดมื้อนี้นะคะ มาสู่มื้อนี้ได้ Pad Thai ก็ดีใจหลายหลายๆ เด้อพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณมากมายเด้อ ที่ซอยดันซอยยู้ Pad Thai นะคะ ไปฝั่งทางพุ้นนะพี่น้อง อยู่ข้างถนนจั่งซี้มันสิมีเห็ดเผิ้งให้ Pad Thai ถ่ายเด้ แต่อยู่ป่านี่สงสัยเพิ่นจะบ่มี แต่ส่วนใหญ่ Pad Thai ก็เห็นแต่เห็ดเผิ้งขาวแดงนะพี่น้อง ป่านี่นะ จะบ่เคยเห็นขึ้นเห็ดเผิ้งหวาน ผู้ใดหล่นหมวกนะ <laughs> หมวกผู้ใดหล่นนะคะพี่น้อง หมวกสีดำนี่ค่ะ หมวกแก๊ปสีดำ เพิ่นก็สิเก็บพาดไว้จั่งซี้พี่น้อง เพิ่นบ่เอาของกันเด้ค่ะ อยู่นี่นะคะ เพิ่นเก็บแขวนให้ Pad Thai เห็นก็คือกัน ถุงมือถุงหยัง เวลาหน้าหนาวจั่งซี้ เฮาก็เก็บตั้งไว้ เวลาเพิ่นมางวดหน้าเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็เอาไป เพราะว่าอยู่ตรงนี้เพิ่นจะบ่ได้อยู่ในเมืองนะคะเนาะ นิสัยเพิ่นก็ยังดีอยู่นะคะ เอา Pad Thai ขอตัวลาพี่ลาน้องนะคะเด้อ ขอบพระคุณนะคะ ทุกกำลังแรงใจ ทุกไลค์ทุกเลิฟนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยเด้อพี่น้องค่ะ ขอบพระคุณมากมายนะคะ ที่แวะเข้ามาส่งกำลังแรงใจให้ Pad Thai เด้อค่ะเด้อ นี่ก็เริ่มคันคอแล้วพี่น้องเอ้ย คันคอแล้วนะคะ Pad Thai ก็จะได้ขอตัว คนเจ็บคนป่วยก็ขอให้หายวันหายคืนนะคะ คิดงานให้ได้งานนะคะ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพแข็งแรงสู่ผู้สู่คนนะคะ Pad Thai ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย